สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูลูกาบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบสามด้วยกันนะครับ หัวข้อเรื่องผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราด้วยพระเจ้าของพระองค์สอนเราทำงานในชีวิตของเรา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนครับ ลูกาบทที่หนึ่ง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่า ว่าอย่างไงครับ ทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่าเธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากจงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร และทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นผู้ที่ผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย น่าสนใจนะครับเรื่องนี้น่าสนใจอีกแล้ว <laughs> ก็คือว่ามีลักษณะคนที่พระเจ้าโปรดปรานคืออะไรครับ ก็คือคนที่พระเจ้าจะมาหานะครับคนที่พระเจ้าโปรดปรานคือคนที่พระเจ้ามาหา เป็นคนที่ต้องชื่นชมยินดีครับ เป็นคนที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยครับ เป็นคนที่บางทีก็ตกใจนะครับ และยังไม่เข้าใจความหมายคำพูดสิ่งที่ได้รับคำสั่งนั้นนะครับ แต่ว่าทูตสวรรค์หรือพระเจ้าเองก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือว่านี่แน่ ผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ คุณจะตั้งครรภ์ก็คือคุณจะได้งานยากๆครับ แล้วคุณจะคลอดบุตรชาย สิ่งที่คุณต้องทำนั้นมันเป็นงานที่บางคนอาจจะทำไม่ได้ แล้วก็ให้ทำตามที่พระเจ้าสั่งทุกประการ คือตั้งชื่อบุตรนั้น ทำตามนั้นครับ พระเจ้าให้ตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อนั้นครับ และพระเจ้าจะเป็นคนรับผิดชอบบุตรคนนั้นเองครับ เพราะบุตรคนนั้นจะเป็นใหญ่ เขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรพระเจ้าผู้สูงสุด และองค์ผู้เป็นเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดหมายความว่าเป็นกษัตริย์ผู้ครอบครองนะครับ ให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ แผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลยได้ยินดังนี้แล้วผู้ที่โปรดปราน ผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกครับ แล้วก็แม้ว่ามันยากใช่ไหมครับ แต่ว่าสายตาเราอาจจะมองไม่เห็นอย่างที่พระเจ้าบอกนะครับ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระเยซูเนี่ยจะเป็นใหญ่นะ แล้วจะเป็นบุตรพระเจ้าสูงสุด พระเยซูจะเป็นคนที่พระเจ้าประทานบัลลังก์ดาวิดให้ พระเยซูจะเป็นคนที่ครอบครองพงศ์พันธุ์ยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของพระเยซูจะไม่มีวันสิ้นสุดเลยแต่ผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ เราอาจจะไม่เห็นอย่างที่พระเจ้าบอกเราครับ เพราะว่ามารีไม่เห็นครับ มารีเห็นว่าพระเยซูถูกจับ ถูกทรมาน ถูกตรึงกางเขนครับ มารีอาจจะบอกพระเจ้าว่าขอเปลี่ยนใจครับ ไม่เป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานได้ไหมครับ เพราะว่าลูกฉันไม่ได้รับสิ่งที่พระองค์บอก แต่ช้าก่อนผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ คุณจะต้องให้ความคิดของคุณเป็นความคิดของพระเจ้าให้ได้ครับ ในเมื่อพระเจ้าบอกว่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว คุณเองจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าครับ แม้ว่าคุณมองไม่เห็นนะครับ แม้คุณมองแล้วมันไปตรงกันข้ามกันเลยครับ แทนที่จะเป็นใหญ่กลับถูกเขาจับ แทนที่จะได้ครอบครองบัลลังก์ของดาวิดกลายเป็นถูกพวกของปุโรหิตมาลงโทษ บางทีเรามองไม่เห็นครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ เราจะเป็นคนที่เชื่อในพระสัญญา เป็นคนเหมือนตาบอดก็ได้ครับ แต่หูดีครับ ได้ยินและทำตามครับ เป็นคนที่ไม่ต้องใช้สมองเยอะก็ได้ครับ เวลาคิดด้วยโลก คิดด้วยตรรกะของโลกเนี่ยนะครับ คิดไม่ออกครับ เพราะว่าผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานจะเป็นคนที่ได้รับสิ่งที่พระเจ้าให้เขาในอนาคตข้างหน้า ผมอยากจะสรุปผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานวันนี้ครับว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับคุณครับ คุณที่พระเจ้าโปรดปราน คุณจะอาจจะเป็นคนที่ตกใจสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของคุณก็ได้ครับ คุณอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดครับ แต่คุณจะไม่กลัวครับ คุณจะชื่นชมยินดีครับ และพระเจ้าจะสถิตอยู่กับคุณครับ คุณที่พระเจ้าโปรดปรานวันนี้ครับ ไม่ว่าคุณกับผมอาจจะยังไม่รู้สึก แต่วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงแล้วครับว่า คุณที่พระเจ้าโปรดปรานจงชื่นชมยินดีเถิด เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณครับ คุณอาจตกใจและคุณอาจจะรำพึงว่า เอ๊ะ นี่หมายความว่ายังไง แต่ว่าให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณนะครับ บางคนก็ทำงานยากนะครับ เป็นงานที่ดูเหมือนตรงข้ามกับที่ตาเห็นครับ แต่ว่าผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ ในที่สุดพระเจ้าจะทำแผนการพระองค์ให้สำเร็จผ่านชีวิตของเราครับ วันนี้เรามาเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานกันเถอะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเราที่วันนี้พระเจ้ามาโปรดปรานเรา และพระเจ้าอยากได้อยากให้เราเป็นคนนั้นที่พระเจ้าโปรดปราน เพื่อเราจะทำงานพระองค์ให้สำเร็จ ขอพระเจ้าให้ตาเราเปิดให้เห็นให้เข้าใจให้สัมผัสได้ในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำผ่านชีวิตของเรา เพื่อเราทุกคนวันนี้จะเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ